ใส่เบิ้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีค่ะแม่ย้อยอ้วนบ้านนาบ่ได้เห็นอันบ่ได้เห็นเซอร์ฟิวโดนแล้วนะจ้า เป็นเดือนสองเดือนแล้วจ้า เป็นไงน้อผู้ติดตามยายยุ่งอยู่อยู่บ่จ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ยายเด้อโดนๆยายเฮ็ดเทื่อนึงก็เข้ามาเบิ่งให้ยายแหน่เด้อ มื้อนี้ยายมาเก็บเห็ดจ้ามาเก็บเห็ดพุ่นน่ะเห็ด เห็ดเขาจะว่าเห็ดเซฟฝรั่งเศสว่าซั่นดอกบักใหญ่
โอ้หนูว่าอันนั้นอีหลีเครื่องบินอันอีหยังล่ะ
เซฟเซฟ เก็บเห็ดอันนี้ก็ตาเพื่อนสาวเพื่อนสาวได้หลายหลายมีแต่ดอกใหญ่ดอกจุ่มมาให้ยายซะ
เอาไปโลด
พุ่นน่ะมาเก็บเห็ดก็สวยเด้บ่ต้องห่วงเด้เพื่อนสาว
<laughs>
นั่น เซฟี่เออสุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ
เราเราแก่อยู่แล้วเราเราจะแก่อีก เข้ามาในป่าก็ต้องสวยไว้พะนะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายอ้วนบ้านนาหน่อยเด้อจ้า
จ้า
มาเก็บเห็ดมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานจ้ามาเก็บเห็ดจ้า อยู่ไสก็คือเก่านั่นล่ะมาเก็บเห็ดคือเก่ายายอ้วนขาดป่าบ่ได้ขาดโคกบ่ได้ขาดสวนบ่ได้อยู่น้ำสวนน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละจ้า ฝากขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ เอฟ ซี ทั่วโลกค่ะ ฝากติดตามนะคะ กด กดยังก็หรอกดยังก็เฮ้ย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามยายนะคะ ถ้ายายมีอะไรดีๆเดี๋ยวยายจะ อัดคลิปส่งไปให้ค่ะ
อ๋อรถเอ็มันเครื่องบินจริงๆ พี่อ้วนอะไรคือตก
บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮสุขสุขคนนะคะเด้อ รักษาสุขภาพสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อ ทางเมืองไทยทางหมู่พวกอยู่นี่ก็ได้จ้า ฝากกดติดตามยายด้วยนะคะ
อากาศเปลี่ยนแปลง
อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพค่ะ ฮักสุขุสุขคนน่ะเด้อจ้าเด้อค่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งยาย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยหูฟังค่อยไว้ไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะเพียนสาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ